ครับเป็นอีหยังอีกบักเต้นี่ บักเต้เป็นอีหยังอีกคือจอดด้นแท้ เห็นยังดักกองๆอยู่น่ะเอ้ย เอ้ยเรียบร้อยตี ติดแล้วตี เอามาเบิ้งมาเบิ้งซอยเบิ้งซื่อๆ มาเฮ็ดน้ำดอก อ่าสิถอยหลังบ่นี่
บ่ได้เนาะ
เอาโซ่วินกับไม้ คูโบต้า L สามหก ขับโดย
อย่าอย่าอย่าบ่คือดอก
บักเต้ <laughs> บักเต้ติดลม เล่นโคลนแล้วมือนี้เอ้ย วันนี้ครับมาทำงานรับจ้างนะครับรถไถ มาปั่นนาทำนานาต้มนะครับนี่ จะทำการหว่านนาต้ม ก็ขับได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่สี่รอบสนามครับ ติดเรียบร้อยติดลม ปีนี้ไปคนเดียวกินยากครับผมต้องไปสองคันครับต้องไปเป็นทีม เวลาติดจะได้ช่วยดึงกันนะครับ ไปคนเดียวนี่ไม่รอดลำบากครับแบบนี้นะครับถ้าไปคนเดียวนี่ ไปคนเดียวลำบากแน่เลย บักเต้บ่ย่านไปผู้เดียวก็ได้แหละบ่ย่านดอก แม่นบ่ <laughs> เรียบร้อย อ่าถูกถึกจุกมันนั่น อ้าวจะทำการวิน ออกก้อนแล้วย่าน เหยียบโฟวินพับ เอ้ยออกก้อนแล้วเดี๋ยวไม่ดีด เอาอีก หักแล้วหักแล้ว เอ้ยขึ้นแล้วพ่อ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  ไม่หัก
ได้ละโซ่
สู้ได้นี่อยู่ข้างหน้านี่
มันหอดซ้ำโซ่
ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก พ่อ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  หาหมูไป ก็จะขึ้นยากอยู่ดอก
ทำไมมันขึ้น
วังวัง วังรถไทยจอนเดียอยู่นั่นติดแล้วบ่ ฮะ
โอ้ยแล่นแล้ว
เออ บ่ขึ้นครับติดหนักจมซีล้อแล้วบาดนี้ แนมหาหมู่พวกก็บ่มีผู้ใดเอ้ยพุ่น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  กล้าไปใส่เพิ่นบ่ พุ่น คันหนึ่ง
ไม่มันหาใหม่ยัง
เออ
เอาแบงก็ได้
เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อน พักสักครู่นะครับเดี๋ยวไปหาไม้ก่อนมาวิน ซอยกันครับ
ผมมีไม้อยู่ เออ
เอาบักเต้ขึ้นแล้วบัดนี้เหยียบเลย
เอาผ่านเอาผ่านกดไว้อย่างก็พุ่งมาดิพุ่งออกเลยที่ไปกดได้ยัง พุ่งเลย พุ่ง
อ๋อมึงที่เดินหน้า พอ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 ฟังคุณลงแล้ว
ยังไม่ใช่ห้องหัวเลย ว้ายไม่หมดแล้ว มันก็แห้งเลยเว้ย ถึงบอกไปได้
ไปหวะ
โอ้ย
พุ่นฟางพุ่นมัน วินเอานั่น พอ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 รถพุ่นไปวินฟางพุ่น
มาแล้ว ไปไปอีก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ใส่ไม้วินใส่มัน อ่าเหยียบแล้วนั่นนั่นขึ้นแล้วนั่นพอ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 
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไม้ออกโซโซโซ
ออกเด้อยังตึงอยู่ ขึ้นมาอีกหน่อย
นั่นถ้าไม่อีกหน่อย
ตึงลงมา
ไป
ไปอีก
ไปนะนะ
อ่า
ไปไป
แห้งแห้งแห้งเลย
ซ่า
ถอยพุ่งถอยพุ่งถอยพุ่ง
คือแล้วมันแห้งแล้วนั่น
พุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอาน่ะ
คุณเนาะ
พอแล้วพุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอา พุ่งเอา เฮ้ย
ลงมาเหรอ
นี่
ลงมาเหรอ
ไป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  เรียบร้อยครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว